โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ใครอยากจะรับข้อมูลฟุตบอลแบบ Exclusive นะครับมากกว่าในเพจและใน YouTube ก็แอดไลน์มาได้นะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น มีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ง่ายๆเลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับคืนวันนี้หนึ่งคู่ที่เลือกมาครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเกาโชซิราอิตาลีนัดที่สามสิบสี่ครับนาโปลีจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่อันดับสิบหกนาโปลีเนี่ยมีห้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโบโลญญามาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยครับแนวรุกอยู่กันครบมาเตโอโปลิตาโนโลเรนโซอินซินเย่โคเซกาเยคอนนะครับอาคาริอุสมิลิกแล้วแต่จะเลือกใช้เลยครับฝั่งของอูดิเนเซ่เนี่ยมีสามสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลาซิโอมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับคืนวันนี้สเตฟานโนโอกากาติดโทษแบนลงไม่ได้ครับตัวหลักๆจะเป็นเซโกโฟฟาน่าโรดิโกเดอปอลนะครับเควินลาซานยาครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านอูดิเนเซ่นะครับพลิกสถิติดูครับนาโปลีเจออูดิเนเซ่ในบ้านชนะมาหกเกมติดในทุกรายการนะครับในขณะที่อูดิเนเซ่จะว่าไปแม้ว่าอันดับจะอยู่อันดับสิบหกแต่ว่าก็นำห่างเลเช่อันดับสิบแปดถึงเจ็ดคะแนนนะครับไม่ถึงขนาดต้องเครียดในการหนีตกชั้นมากนักดังนั้นดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนาโปลีครับที่ยังต้องการแต้มในการรักษาพื้นที่ยูโรปาลีกเป็นอย่างน้อยคืออันดับ ห้าหก นะครับดูแล้วนาโปลีไม่พลาดครับสถิติก็คมด้วยครับสภาพทีมก็สมบูรณ์จะชนะแน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์นาโปลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนนี้นะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรง